กลับเข้าสู่รายการ OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับผมเก่งไกรวิทย์ครับในช่วงนี้เราจะมีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์ให้กับธุรกิจใดนั้นผมก็อยากจะทราบเหมือนกันและที่สำคัญนะฮะนอกจากคุณจะรู้จักธุรกิจแล้วคุณยังได้กลเม็ดในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จด้วยสำหรับช่วงสองนะขอบคุณนะฮะตัวอบกรอบมันลีมงตราเจดีคู่นะครับมาเลสตาอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตามีดีที่สมุนไพรนะครับไอท็อปพลัสผู้นำด้านตลาดออนไลน์ครบวงจรครับยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวสถาบัน เอ็ม ที ไอ ถั่วอบกรอบลุยนัดเฮียชุนคาวบอยธนบุรีนะครับเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอยครับสำนักพิมพ์สุดยอดหนังสือดีสุดยอดเรื่องดีๆมีไว้แบ่งปันนะครับยาหม่องตราถ้วยทองและลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้งถ้าพร้อมแล้วเข้ามาในรายการเลยครับ ทำรายการนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เรามีความสุขก็คือเราเน้นย้ำตรงนี้ว่าการสัมภาษณ์ในรายการนี้ฟรีนะครับย้ำตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนสนับสนุนรายการก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับชัดเจนแยกเป็นสองส่วนนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเข้ามาคุยกันนะครับมาประชาสัมพันธ์กันได้อย่างเต็มที่นะครับอย่าลืมนะฮะช่องทางในการเข้ามาในรายการนี้นอกจากหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอที่เป็นเบอร์ของผม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หก ห้า หก เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หก ห้า หก เก้า ยังมีช่องทางทาง Facebook แล้วก็แฟนเพจ Facebook พิมพ์คำว่า OTOP SME นะครับจะมีภาพของผมภาพในรายการเพื่อยืนยันว่าถูกต้องถ้าเป็นแฟนเพจพิมพ์คำว่า OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับธุรกิจทุกประเภทนะครับย้ำตรงนี้ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดธุรกิจทุกประเภทนะครับนอกจากจะ ฝากไปยังผู้ประกอบธุรกิจแล้วต้องฝากท่านผู้ชมนะฮะที่เป็นลูกค้าเนี่ยไปซื้อสินค้าที่ไหนไปสัมผัสกับการบริการธุรกิจที่ไหนแล้วมีความประทับใจอยากจะช่วยเขาแนะนำให้เขารู้จักกับเรานะครับพร้อมแล้วเข้ามาในรายการเลยครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมเก่งไกรวิทย์นะฮะคุณกำลังอยู่ในรายการ OTOPขายดีSME ขายรวยเชิญท่านแนะนำตัวครับ
ครับผมเอ่อศักดิ์สอนวรทัศน์พิสิทธิ์นะครับหรือว่าชื่อโต๊ะมาเลสตาร์ครับผมเจ้าของผลิตภัณฑ์มาเลสตาร์ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผมให้ทีมงานติดต่อเข้าไปที่คุณโต๊ะมาเลสตาร์นะครับเพราะคุณโต๊ะเนี่ยกรุณาเรามากเป็นสปอนเซอร์ด้วยเพื่ออัปเดตธุรกิจครับวันนี้คุณโต๊ะจะมาให้ความรู้ในเชิงธุรกิจเรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับเอ่อผลิตภัณฑ์ของมาเลสตาร์ที่เอ่อมีผู้นิยมใช้มากที่สุด
ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวครับผม
ครับนั่นคือ
เอ่อนั่นคือเอ่อเป็นวิตามินเขาเรียกวิตามินฝาเขียวของมาเลสตาร์ครับ
โอเคฮะเราจะไปทำความรู้จักกับวิตามินตัวหนึ่งสำหรับนกกรงหัวจุกนะฮะเป็นวิตามินชื่อว่าวิตามินฝาเขียวของมาเลสตานะครับนี่คือลักษณะการเรียก product ตัวนี้เข้าไปที่ เฟซบุ๊ค ของมาเลสตาร์เลยครับทีมงานครับระหว่างนี้เชิญเลยฮะคุณโต๊ะแนะนำเลยวิตามินฝาเขียวชื่อแปลกมากเป็นเพราะว่าวิตามินมันอยู่ในขวดแล้วขวดมีฝาแล้วฝาสีเขียวใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับเอาเชิญฮะมันมีจุดเด่นยังไง
ครับ จุดเด่นของวิตามินฝาเขียวนี่คือเป็นวิตามินที่ผลิตจากสมุนไพรนะครับ
ครับ
สมุนไพรก็คือมีฟ้าทะลายโจรขมิ้นชัน หนอนไตหยากนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรอีกหลาย หลายสิบชนิดนะครับ ที่อยู่ในวิตามินขวดนี้ ซึ่งวิตามินโดยทั่วไปในตลาด นกของประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นวิตามินที่มาผลิตมาจาก ปฏิชีวนะนะครับ หรือว่าเป็นเป็นเป็นยานะครับ เรียกว่าวิตามิน แต่ว่าวิตามินของมาเลสตาฝาเขียวเนี่ยมีความแตกต่างจากวิตามินที่มีในตลาดโดยสิ้นเชิงนะครับ นั่นคือเป็นวิตามินที่ผลิตจากสมุนไพร
ครับ อืม
และที่เด่นมากคือวิตามินตัวนี้ครับ เป็นวิตามิน นาโนนะครับ ที่เป็นวิตามิน ตัวแรกของโลกก็ว่าได้นะครับ ที่มีประโยชน์ได้สองอย่าง นะครับนั่นก็คือ
ครับ
วิตามินตัวนี้สามารถให้นกกินเพื่อบำรุงสุขภาพของนกได้นะครับบำรุงตับปอดม้ามไตหัวใจ
ครับ
ระบบข้างในทั้งหมดนะครับ ได้นะครับสองวิตามินตัวนี้ใช้ให้นกอาบน้ำกำจัดไรที่อยู่ภายนอกได้ นะครับ
ครับ
เป็นวิตามินตัวแรกของโลกนะครับ ที่เราผลิตขึ้นมาและภูมิใจมากนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผู้ใช้ท่านผู้ใช้นะครับ
ครับ
อยากจะใช้ บำรุงนกของท่านนะครับ เพื่อให้เกิดพลังนะครับ เพื่อให้เกิดกำลังในการแข่งขันหรือว่าในการ ร้องที่มีเสียงที่ไพเราะนะครับ ดังกังวาน ไร้เสลดนะครับ ไร้ สิ่งรบกวนภายในของนกเนี่ยครับ ให้เขากินได้ นะครับ
ครับ
และอีกอย่างที่เป็นปัญหาของนกในการแข่งขันทั่วไปเนี่ย หรือว่าในการเลี้ยงทั่วไปเนี่ยก็คือนกเนี่ยจะมีไรนะครับ ไรที่เป็นสิ่งรบกวนนกนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าไรอยู่ในตัวนกเนี่ย นกจะต้องไซ้ขนทั้งวันเลยครับ เพราะเขาคันมาก เขาจะต้องไซ้ขนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเอาวิตามินตัวนี้ใส่ในน้ำอาบให้เขาได้อาบ เขาจะอาบเองนะฮะ
ครับ
วิตามินตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของสมุนไพรที่ผมได้บอกนะครับ ขมิ้นชันเนี่ยมันจะไปติดอยู่ที่ขนของเขานะครับ ไรซึ่งได้กลิ่นของขมิ้นชันมันจะอยู่ไม่ได้ครับ จะกระโดดออกไปจากตัวนกเลย และจะไม่กลับเข้ามาอีกเลย นะ
ครับ
นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้นกมีขนที่เรียบและสวยเงางามครับ
ครับวิตามินฝาเขียวของมาเลสตาร์นะครับก็จะเป็นขวดเล็กๆนะฮะฝาก็จะเป็นเป็นกลวยๆสีเขียว
มีมีขวดใหญ่ก็มีนะครับ ขนาดร้อยซีซี
นะฮะ
ลองลองลองเลื่อนภาพไปดูครับ
อาจจะเป็นขวดเล็กหรือขวดใหญ่ก็ตามแต่นะครับแต่ว่าฝาจะเป็นสีเขียวอันนี้
ครับ ใช่ครับ
ก็คือว่าล็อกสเปคสีไว้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้ย้ำอีกครั้งนะฮะถ้าคุณใช้วิตามินฝาเขียวของมาเลสตาร์เนี่ยจะตอบโจทย์เรื่องของ
เรื่องของการทำให้นกมีสุขภาพที่ดีครับ
สุขภาพดี
โดยการกินเข้าไปนะครับหรือว่า
ครับ
สองก็คือว่าทำให้นกมีสุขภาพดีภายนอกซึ่งมองเห็นได้เลยก็คือนั่นขนจะสวยเงางามแล้วครับแล้วขนเรียบสวยครับ
อ่า อ่าครับ คือสุขภาพดีเนี่ยมีมากมายหลายหลายด้าน แต่ว่าสุขภาพดีที่เกิดขึ้นจากการรับประทานตัวนี้คือ
ครับ คือนกที่ป่วยบ่อยเจ็บบ่อยนะครับเป็นหวัดนะครับ
อ่าครับ อืม
โรคโรคฮิตของนกนกกรงหัวจุกเนี่ยคืออาการที่เป็นหวัดนะและจามนะซึ่งซึ่งเป็นบ่อยมากนกตัวนี้แสดงว่าเขามีภูมิคุ้มกันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ อืม ครับ
วิตามินตัวนี้จะช่วย เข้าไปเสริมนะครับเสริมแล้วก็ล้างเกี่ยวกับพิษหรือว่าแบคทีเรียเชื้อราต่างๆที่มีในลำไส้เขาเนี่ย
ครับ ครับ
ระบบทางเดินหายใจของเขาเนี่ยให้สะอาดนะครับแล้วก็ไม่มีเชื้อแบคทีเรีย
อืม
นกจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีมากร่างกายจะแข็งแรงนะครับนกที่เคย มีสุขภาพที่ดีแล้วสุขภาพทรุดโทรมเคยร้องดีแล้วไม่ร้องนะครับเคยได้ถ้วยรางวัลได้แชมป์แล้วไม่เคย ช่วงหลังๆไม่ดีเลยนะครับขอให้ใช้วิตามินฝาเขียวของมาเลสตาตัวนี้ครับฟื้นกลับให้สภาพของเขาสภาพเดิมเขากลับมาครับ
อ่ะนั่นก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ทีนี้ขอความรู้ฝากคนที่รักนกกรงหัวจุกนิดนึง
ครับ ครับ
เลี้ยงนกกรงหัวจุกไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต้องเลี้ยงยังไง
อ๋อเลี้ยงยังไงใช่ไหมครับก็คือหนึ่งอันดับแรกเลยก็คือ
ครับ
กรงของนกเนี่ยครับกรงนะครับกรงการเป็นอยู่เหมือนเหมือนคนเราอะครับถ้าอยู่ในบ้านที่มีความอับชื้น
ครับ
มี บ่อเกิดของเชื้อราโรคโรคต่างๆมากมายก็อาจจะทำให้สุขภาพของเราไม่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยถ้าอยู่บ้านเนี่ยเราเก็บกวาด เศษฝุ่นเศษอะไรได้นะครับแต่นกเขาไม่สามารถที่จะไปดูดฝุ่นหรือไปทำอะไรด้วยตัวเขาเองได้เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเลยคือการทำกรงให้สะอาดนะครับโดยมีถาดรองเอ่อ
ครับ
เขาเรียกขี้นกเนี่ยนะครับถาดรองที่เขาขี้ลงไปทุกวันเนี่ยควรจะล้างทุกวันนะครับถ้าเป็นไปได้น้ำดื่มที่อยู่ในถ้วยก็ควรจะเปลี่ยนทุกวันนะครับอาหารของนกที่เป็นอาหารสำเร็จรูปเอ่อถ้าเป็นไปได้ถ้ามันเหลือก็เปลี่ยนหรือใส่พยายามใส่ให้พอดีกับที่เขาได้ทานนะครับอย่าให้เหลือมากเพราะว่าอาหารเนี่ยบางครั้งจะทำให้เกิดการดูดซึมความชื้นอากาศรอบๆนะครับทำให้เกิดเชื้อราได้ถ้าเหลือไว้นานนะครับแล้วก็อาหารสดเช่นประเภทพวกผลไม้สดมะละกอแตงกวาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ควรจะเปลี่ยนไม่ควรทิ้งไว้นานถ้าทิ้งไว้ก็จะมีแมลงหวี่แมลงวันอะไรพวกนี้มาบินเกาะทำให้เกิดแบคทีเรียเข้ามาติดอาหารนกกินเข้าไปก็เกิดโรคเกิดอะไรได้หลายอย่างครับ
ครับ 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 เอาละครับ นี่ก็คือการอัปเดตธุรกิจนะฮะผ่านรายการนี้นะครับ ย้ำช่องทางติดต่อไปที่มาเลสตาร์นิดนึงครับ เชิญฮะ
ครับผมเอ่อถ้า ถ้าท่านสมาชิกเอ่อท่านผู้ชมนะครับอยากจะเข้าไปเอ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ของมาเลสตานะครับเข้าไปที่ Facebook พิมพ์ เอ็ม เอ L A Y apostrophe S Star นะครับเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับหรือจะเข้าไปที่
ครับ
Facebook ของผมก็ได้นะครับชื่อว่าโต๊ะมาเลสตาร์นะครับถ้าพิมพ์เข้าไปแอบเป็นเพื่อนแล้วคุยกันครับผมตอบปัญหานกทุกวันครับ
ครับ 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 ผมเรียนให้ความสบายใจกับทางคุณโต๊ะมาเลสตาร์นิดหนึ่งว่า
ครับ
พิมพ์ภาษาไทยง่ายๆนะครับ พิมพ์มอม้าสระอาสระเอลอลิง ยอยักษ์กะลันนะฮะ มาเลแล้วก็สตาร์นะครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ผม search ด้วยการพิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่าฝาเขียว
อ๋อครับ
นะ ลองพิมพ์คำว่าฝาเขียวมาเลสตาร์เนี่ย แค่นี้
ครับ
เจอเลยครับเจอเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจะบอกว่านี่คือลักษณะการประชาสัมพันธ์ที่ถือว่าเมื่อผู้ที่ทำประชาสัมพันธ์นั้นมีความตั้งอกตั้งใจใส่ใจในโลกออนไลน์ค้นหาง่ายแบบนี้แหละครับ
ได้ครับเจอเลยครับ
ขอบคุณมากคุณโต๊ะมาเลสตาร์ครับ
ครับขอบคุณเก่งมากครับรายการด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ แบบนี้เลยนะฮะโฆษณาเต็มๆ และนี่คือ OTOP ขายดี SME ขายรวยครับ